สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลใช้อาวุธประจำกายบุกถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งต่อเนื่องปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมาก และโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่กำลังวิ่งหนีดับสยอง และอิหร่านเหิมประกาศล้างแค้นจะโจมตีอิสราเอลให้หายไปจากแผนที่โลกล้างแค้นให้กับนายพลอิหร่านที่ถูกอิสราเอลสังหารในซีเรีย เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นและเครือข่ายฐานทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาในเขตคานยูนิสและหลายแห่งด้วยกันนะครับทั่วฉนวนกาซาโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับ F-16 F-15 F-35 ยิงระเบิดเจดัมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใช้ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟนะครับลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมและอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียชีวิตจำนวนมากและทำลายโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากเช่นกันนะครับพี่น้องโดนเป็นเต็มซะขนาดนั้นไม่น่ารอดแน่นอนครับถ้าใครอยู่อาคารดังกล่าวที่ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ายังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อไปในเขตคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาและกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองพลยานเกราะที่ 7 นะครับของกองทัพอิสราเอลได้พบอาวุธจำนวนมากนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเขตคานยูนิสในขณะที่กองทัพอากาศและหน่วยวิศวกรการต่อสู้ของกองทัพอิสราเอลได้ประสานงานกันร่วมมือกันทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงคลังอาวุธคลังแสงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่เดียวกันจะทำให้ระเบิดเสียหายยับเยินไปเลยนะครับและหน่วยคอมมานโดของกองทัพอิสราเอลและหน่วยกองพันกีวาติของกองทัพอิสราเอลนะครับปฏิบัติการในย่านเอลอามานของเขตคานยูนิสซึ่งในช่วงวันที่ผ่านมาทหารอิสราเอลได้สังหารและจับกุมหน่วยปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากนะครับตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอล และกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอิสราเอลนะครับได้โจมตีอาคารและอุโมงค์ใต้ดินหลายแห่งในฉนวนกาซานะครับในช่วงวันที่ผ่านมา และในขณะที่เครื่องบินอื่นๆนะครับโจมตีสถานที่อื่นๆหลายสิบแห่งรวมถึงคลังอาวุธคลังแสงเครื่องยิงจรวดและอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้นะครับงานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็กินอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลไปเต็มๆอย่างต่อเนื่องนะครับจากการที่ใช้อาคารหลายหลังที่เป็นอาคารที่พักของพลเรือนของชาวปาเลสไตน์นะครับมาเป็นฐานก่อการร้ายงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มด้วยอาวุธหนักที่มีนะครับที่กองทัพอิสราเอลขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพอันดับต้นของโลกนะครับก็ถูกโจมตีใส่ไม่ยั้งจากกองทัพอิสราเอลแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลใช้อาวุธครบมือนะครับบุกถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องที่มีฉากการสู้รบที่ถ่ายไว้โดยกล้องหน้าหมวกของทหารอิสราเอลภาคพื้นดินนะครับเอากล้องติดหมวกไปแล้วก็ปฏิบัติการจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปด้วยนะครับที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาและทีมรบของเขานั้นได้ปฏิบัติการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตึกสูงต่างๆในพื้นที่ฉนวนกาซานะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองทหารอิสราเอลได้สามารถจับกุมผู้ปฏิบัติการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายสิบคนที่พยายามจะออกจากโรงพยาบาลนัสเซอร์ในเขตคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลกองทหารของหน่วยคอมมานโดนะครับของกองทัพอิสราเอลได้ตรวจค้นโรงพยาบาลนัสเซอร์และแอลอามานะครับเพื่อให้แน่ใจว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะไม่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับและจับกุมฮามาสได้จำนวนมากพร้อมกับปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ด้วยนะครับและผู้ต้องสงสัยหลายสิบคนที่กองทัพอิสราเอลจับได้ในพื้นที่โรงพยาบาลนัสเซอร์และอัลอามานแห่งนี้ได้ถูกส่งตัวไปยังหน่วยงานความมั่นคงซินเบตนะครับและหน่วย 504 ของหน่วยที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการซักถามเฉลยศึกนะครับเพื่อทำการสอบสวนต่อไปนะครับเพื่อหาข้อมูลทางทหารว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ตรงไหนบ้างและจับตัวประกันไว้ที่ตรงไหนบ้างต่อไปนะครับเพื่อเอาข้อมูลเหล่านี้ไปเข้าตีฮามาสและช่วยเหลือตัวประกันต่อไปด้วยนะครับและนอกจากนี้ท่ามกลางการปฏิบัติการโจมตีในย่านอันอามานกองทัพอิสราเอลรายงานว่าหน่วยคอมมานโดได้ยึดอาวุธและสังหารมือปืนฮามาสได้หลายสิบคนด้วยกันนะครับทำให้งานนี้กองกำลังภาคพื้นดินและกองทัพอากาศอิสราเอลร่วมมือประสานงานกันนะครับโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมีโอกาสมีชีวิตรอดในโลกใบนี้ต่อไปนะครับเพราะถ้ามีชีวิตรอดแล้วก็จะมาโจมตีประเทศอิสราเอลอีกนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็เลยส่งกองกำลังที่ดีที่สุดนะครับเข้าจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อลบกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามด้วยกองทัพบกกองทัพอากาศกองกำลังภาคพื้นดินแบบนี้นะครับพี่น้องและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลส่งโดรนโจมตีนะครับโจมตีในพื้นที่ตำแหน่งที่มีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับ ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คนนี้นะครับได้ยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลในพื้นที่นาฮาริยานะครับจำนวนถึง 10 ลูกเลยนะครับตามรายงานข่าวจากนั้นกองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งโดรนโจมตีนะครับมาไล่ล่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เห็นตัวกำลังวิ่งอยู่ภาคพื้นดินนะครับพี่น้องและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำแบบนี้นะครับซัดตึ้มแบบนี้จะทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองไปในที่สุดนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานว่าได้โจมตีทางอากาศ ต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับหลังยิงจรวดโจมตีในพื้นที่เมืองกาลิลีทางตะวันตกของอิสราเอลเมื่อเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ และกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หลายคนถูกโจมตีด้วยน้ำมือของโดรนโจมตีอิสราเอลด้วยนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนหลังจากที่ยิงจรวด 10 ลูกใส่พื้นที่เมืองนาฮาริยานะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็สามารถชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้อย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะมีน้อยมีมากก็ตามแต่เมื่อทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งอาวุธหนักอย่างโดรนโจมตีนะครับไล่ล่าจนสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคาถนนไปในที่สุดนะครับเป็นปุ๋ยในประเทศเลบานอนต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับนายอาลีคาเมนีนะครับได้ออกมาประกาศลั่นว่าอิหร่านจะแก้แค้นอิสราเอลนะครับที่มาสังหารบรรดานายพลชั้นนำของหน่วย IRGC ที่อยู่ในเมืองดามัสกัสของประเทศซีเรียนะครับงานนี้อิหร่านขอแก้แค้นอิสราเอลว่าอย่างนั้นเลยนะครับพี่น้องโดยผู้นำอิหร่านคนนี้ได้พูดว่าพวกไซออนิสต์หรืออิสราเอลจะต้องโดนลบให้หายไปจากแผนที่โลกด้วยน้ำมือของพวกเรา พวกเราจะทำให้พวกมันเสียใจกับอาชญากรรมครั้งนี้นะครับผู้นำอิหร่านกล่าวไว้ซึ่งงานนี้ก็ต้องดูนะครับว่าอิหร่านจะโจมตีอิสราเอลจริงไหมนะครับพี่น้องแต่คาดว่าถ้าโจมตีมาจริงๆกองทัพอิสราเอลก็พร้อมตอบโต้อย่างหนักแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้อิหร่านมาสนับสนุนเหล่าบรรดากลุ่มก่อการร้ายที่อยู่รอบตัวประเทศอิสราเอลนะครับไม่ให้มาสนับสนุนกองกำลังก่อการร้ายเหล่านั้นได้ต่อไปนะครับส่งผลให้เป็นเหตุผลว่าทำไมอิสราเอลจึงต้องโจมตีซีเรียในพื้นที่ของ IRGC นะครับเพื่อที่จะสกัดไม่ให้อิหร่านสนับสนุนพวกก่อการร้ายทั้งฮามาสและ Hezbollah นั่นเองนะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับว่าอิหร่านจะโจมตีอิสราเอลจริงไหมหรือแค่ขู่เล่นๆปล่อยให้ฮามาสและ Hezbollah โดนอิสราเอลรุมยำต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากๆครับ